พูดคำว่ารักแม่ได้เต็มปากไหม
เต็มปาก
ยังรักอยู่ครับ รักอยู่ตลอด
รักมาก ไม่เคยโกรธที่แม่ทิ้งไปเลย
อยากเจอ อยากเห็น จริงๆ
คิดถึงเขา
คิดถึงบอกมันคิดถึงตลอดเวลามันบอกว่ามันคิดถึงตลอดมันคิดอยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องคิดว่าเป็นวันแม่วันอะไรคือคิดถึงตลอด
คิดถึงตลอดเวลามัน มันเกินจะคิดถึงไปแล้วอะ
เหมือนวัน
ภารกิจตามหาแม่ระบอบให้สี่พี่น้องยังไม่จบนะครับ อาทิตย์ที่แล้วหลังจากทีมงานทำภารกิจกันอย่างหนักหน่วงไปจังหวัดขอนแก่น ก็ถูกปฏิเสธอกหักกลับมา จนมาได้เบาะแสของคนชื่อดาว อดีตเพื่อนสนิทของแม่ระบอบครับ ภารกิจนี้ก็เลยเหมือนจะมีทางไปต่อ
อืมวันก่อนเคยมานะเขาอยู่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะห้วยห้วยส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะหมู่บ้านห้วยส้มจ้ะ
ห้วย หมู่บ้านห้วยส้มอำอำเภอไหนแม่
อำเภอแม่สวย
แม่สรวยนะแม่สรวยนะ
แม่สวย จ้ะจังหวัดเชียงรายใช่จ้ะ
คือแม่รู้
มันมีห้วยส้มกับห้วยหมอเท่าจ้ะมันจะติดกันน่ะ
ตอนนี้ทีมงานอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาจากจังหวัดพังงาเมื่อวานนี้ก็คือวันนี้เราจะต้องมาตามหาเพื่อนสนิทของแม่ระบอบจันทวงศ์นั่นก็คือคนที่ชื่อดาว คนที่ชื่อดาวข้อมูลได้มาอีกทีหนึ่งครับว่าเขาอยู่ที่ตำบลเจดีหลวง บ้านห้วยส้ม และก็บ้านห้วยหมอเท่านะครับ เส้นทางข้างหลังนี้คือเส้นทางสู่เป้าหมายทั้งสองบ้านนี้ ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้ เราจะมีปาฏิหาริย์ได้เจอกับคนที่ชื่อดาว เพื่อนำไปสู่การเจอแม่ระบอบจันทวงศ์หรือเปล่า ติดตามพร้อมกันครับ ตอนนี้ความหวังตามหาแม่ระบอบขึ้นอยู่กับเบาะแสการตามหาคนชื่อป้าดาวแล้วล่ะครับ เราได้ข้อมูลมาว่าเธอเป็นคนเชียงราย บ้านห้วยหมอเท่า หรือไม่ก็บ้านห้วยส้ม หลังจากทีมงานหาข้อมูลเพิ่มเติมเบาะแสนี้จึงพบว่าทั้งสองบ้านนี้อยู่ในตำบลเจดีหลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งนั่นแหละครับคือเป้าหมาย ทีมงานมุ่งหน้าเทศบาลตำบลเจดีหลวงทันที เมื่อถึงสถานที่เป้าหมาย เราจึงดิ่งตรงไปสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ครับ
ชื่ออะไรอย่างก็พูดนะเจ้า
จื่อฮู้แค่ว่าจื่อดาว จื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อดาวแกก็เจ้า
อ่า ถ้าอายุตอนนี้ก็ประมาณหกสิบ
ขาวขาว
ได้ครับ
ยายของดาวก็
ไม่คือเขาเคยไปอยู่ใต้
ไปผัวไปมีผัวอยู่ใต้นะครับผม
นี่ก็แล้วปิกมาบ้าน
ไอ้เอาส่งไปอยู่ ไปอยู่บ้านธรรมปกรณ์น่ะ
คืออย่างเขา
แต่อายุสี่สิบปลายนะ
อ๋อสี่สิบไปละ
ตอนนี้ก็ครับ
จือดาว
งามก่อคนนี้งาม
งาม
งามเอ๊ะ
งามงาม
แม่ดาวเนี่ยนะ
ดาวงามถ้ามันถ้ามันปกติอ่ะมันงามกะแต่มันแบบปกติ
ขาว อ๋อ
แต่อายุสี่สิบปลายนะ
อ๋อสี่สิบไปละ
ตอนนี้ก็ครับ
จือจือดาวเป็นคนบ้านมูซีเป็นคนบ้านมูซีบ้านหนองลม
แม่ดาว
อ๋อหนองลม
เป็นบ้านคนบ้านหนองลมมูซี
แต่ถ้าสี่สิบกว่าไม่ใช่เป้า
ไม่เราไม่รู้แม่จริงๆเขา
เกิดสองห้า
ถ้าย้อนกลับไปสามสิบกว่าปีที่แล้วเขาแค่อายุสิบกว่าเขาจะเป็นแม่เราได้ไงอะ
อายุเท่าไหร่ไง อ๋อ
สองห้าสองห้า
เบาะแสดาวบ้านหนองหล่มหมู่ที่สี่แม้จะเข้าเขามากที่สุดแต่ก็ต้องถูกปัดตกด้วยเหตุผลเรื่องอายุครับ ไปต่อตามแพลนที่เราวางไว้ก็คือบ้านห้วยหมอเท่าหมู่ห้าหมู่แปดหมู่สิบ และบ้านห้วยส้มหมู่ที่สามเบาะแสตามหาป้าดาวตีวงแคบมาระดับหมู่บ้านแล้วนะครับที่เหลือก็แค่ลุยทีละหมู่ คนจือดาวเนี่ยใจ
น้องนี่ก็
เฮ้ย
พี่ดาวขายลูกชิ้นทอดมัน
ตายจืดตายแล้วก็ครับ เอาบ่ตาย
หมู่แปดมีคน
ก็หกสิบแล้วนะอายุนี้
เออขออนุญาตนะครับผมอนุญาต
ครับได้พี่ดาวนี่ขายลูกชิ้นนี่ประมาณ
เอ๊ะคนนี้อายุตะเหือครับพี่
ห้าสิบแปด
ห้าสิบปลาย มาเริ่มต้นกันที่บ้านห้วยหมอเท่าหมู่ที่สิบก็โดนปฏิเสธเรียบร้อยครับ ทีมงานถูกชี้เป้าต่อให้มาหาคนชื่อดาวซึ่งขายลูกชิ้นอยู่ที่หมู่แปดครับ ตามมาหมู่แปดพี่ดาวกำลังเตรียมตัวจะไปขายลูกชิ้นพอดีเราจึงเบรกเวลาทำมาหากินแกไว้แล้วสอบถามครับ ไม่ได้เจาะจงจะเอาเป็นพี่นะแต่ว่าพี่ดันชื่อดาวพอดี ก็เลยจะมาถาม ใช่แค่นี้แหละว่าเอ่อพี่ดาว รู้จักไหม
เคยไปอยู่ใต้ไหมพี่ดาว
พี่ดาวรู้จักคนชื่อระบอบไหมพี่
ไปอยู่ แต่ไม่รู้จักว่าว่าว่าชื่อเขาอะ ระบอบนี้คือจะเป็นที่อยู่บนดอยไหม ลูกลูกเขาจะบอกไหม ลูกเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ตามหาเนี่ย
มีผู้ชาย เดี๋ยวนะชายสามหญิงหนึ่ง
แต่เรารู้จักแต่หญิงคนเดียวแม่ชื่อเอ๋แต่เป็นคนอีสานนะ
เฮ้ย
แล้วก็ แฟนเขาอยู่ที่สุโขทัย เป็น อาจารย์มหาลัยสุโขทัย อย่างนี้นะ
นี่ไม่น่าใช่
ถ้าถ้าพูดตามนี่คนนะแล้วออ่างก็คือเอ็มกับอาร์ต
ใช่อะ
แล้วก็เอ็มกับแอนนี่อยู่อุบล
อืม อืมไม่น่าจะใช่
แค่ชื่อแอนน่ะอ่ะเนี่ยรู้แค่นี้
หรอ เป้าพี่ดาวขายลูกชิ้นหมู่ที่แปดฟังดูเผินๆก็ดูเหมือนจะใช่อีกแล้วนะครับแต่พอเข้าถึงรายละเอียดลึกๆก็กลายเป็นมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อตัวเธอปฏิเสธเป็นดาวคนที่เราตามหาเธอจึงชี้เป้าอีกหนึ่งดาวซึ่งอยู่หมู่แปดเช่นเดียวกันครับ หมู่ห้าหมู่
โอ้ ดาวนั้นก็แม่ ดาวเนี่ยดาวที่เป็นทหารด้วยกันเนี่ย
ฮะ เป็นทหารเหรอ
เนี่ยนี่ก็ดาว อยู่ใต้พังงาโกลองถามดูไหม
ฮะ ได้ข้อมูลอย่างนั้นเราจึงไปต่ออย่างมีความหวังไปสอบถามหาป้าดาวกับผู้ใหญ่หมู่แปดครับ ก็ตะกี้มาถามหมู่แปดเนี่ยมีปีแสงดาวที่ขายลูกจีน
ครับครับ
เปิ่นมาหัวใจ
ใจ
มาใจครับผมเคยไปใต้เหมือนกันแต่ว่าคนละจังหวัด
ผมจะมี
อ่าครับผมก็เลยมาเปิ่นจี้เป้ามาให้ถามว่ามาถามปหลวงแหมกำหนึ่งว่ามันคุ้นๆว่ามีแหมดาวหนึ่งอยู่ในหมู่แปดเนี่ยตีมีลูกเป็นทหาร
อ๋อ
แล้วก็เปิ่นไปไปทำงานอยู่ตีกรุงเทพปุ่นเอียตีบ้านเนี่ยเหลือแต่ป่อแต่แม่เขาเอียครับผม
บะมีแล้วนี่ครับ
มันมีแหมดาวแล้วกะ
ดาว มีแล้วครับ
เอ๊ะ
สำหรับดาวเดียวนะ
อืมมีดาวเดียว เป็นความเข้าใจผิดอีกหนึ่งครั้งเอาทีมงานไปต่อความหวังยังเหลืออีกสองหมู่บ้านก็คือหมู่ห้าบ้านห้วยหมอเท่ากับหมู่สามบ้านห้วยส้มครับ
ถ้าถ้ายังสามบ้านนี่เขาผมก็ยังหู้นะว่าเออน้ำสกุล
ไม่ก็
ว่าอันนี้อยู่หมู่ห้าหมู่แปดหมู่สิบอย่างเงี้ยเพราะ
มีก็
มันมีบ้านผมมีกับปีดาวน่ะที่ขายลูกชิ้น
ขายลูกจิ้น
อืม
สามหมู่เต้ยไปมาละมี เหลือตีเดียวคือบ้านห้วยส้มเนี่ยอะไรมาหาป่อ
อย่างห้วยส้มก็สองร้อยกว่าหลังคาหน่อยๆมันก็บ่นักครับ
อ๋อ บ่นักแต่กับบ่มี
บ่มีครับ
โจทย์นี้หมดเป้าหมายแล้วครับสี่หมู่บ้านตามข้อมูลที่แม่เล็กให้เรามามีคนชื่อดาวจริงแต่ไม่ใช่ดาวคนที่เราตามหา มาถึงเชียงรายครั้งนี้หวั่นใจจริงๆว่าเราจะคว้าน้ำเหลวกลับบ้านอีเต้ยตัดสินใจโทรสอบถามความชัดเจนจากแม่เล็ก ถึงพิกัดที่แกเคยมาเจอป้าดาวอีกทีหนึ่งครับ แม่ตอนที่แม่ไปป้ากับเอ่อ แม่เอกับแม่ดาว
มันอยู่หน้าถนนใหญ่เลยลูกเป็นบ้านเป็นอยู่หน้าถนนเลยค่ะติดถนนใหญ่เลย
อ๋อ บ้านอยู่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ่นทำถนนหนทางใหม่เนาะแถวแถววัดเจดีย์หลวงเห็นไหมวัดเจดีย์หลวงอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ของแกเนี่ยถ้าไปถ้าไปจากอำเภอแม่สวยเนาะ
แถวแถว
มันก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะ
อ๋อ
บ้านแม่ดาวเนี่ยที่ขับคล้ายขับคาก็จะอยู่ทางซ้ายมือจ้ะ
อยู่ตรงข้ามกันเลยกะครับแม่
ใช่มันเยื้องเยื้องกันค่ะเยื้องเยื้องกันลอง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 ถามคนแถวแถวนั้นพอน่ะ
ถ้าหากว่าบ้านป้าดาวคือพิกัดที่แม่เล็กบอกจริงๆมันก็คือจุดเดียวกับที่เราอยู่ตรงนี้ตอนนี้เลยล่ะครับในพื้นที่หมู่แปดบ้านห้วยหมอเท่านี่แหละทีมงานตัดสินใจควานต่อสอบถามจากชาวบ้านละแวกนั้นครับ ที่รู้จักกันแบบอ๋อยายคนนี้นี่ไปอยู่พังงาอะไรอย่างเงี้ยอายุประมาณห้าสิบหกสิบ
ใต้น่ะ อยู่โน่นแต่เดี๋ยวไปทำงานวัดนะนะ แม่หญิงนะ
โอ้โหกว้างขวางเลยโหมดบ้านห้วยหมอเท่าไผ่เป็นไผ่เนี่ยอย่างที่ไหนอ่ะ
สมัยพ่อหลวงพายเนาะ เปิ่นถวาย ลุงพูดถวายแล้วลุงอันศรีวันถวาย
สอบถามชาวบ้านละแวกวัดเจดีย์หลวงล่ะครับแม้แม่เล็กจะยืนยันพิกัดบ้านป้าดาวอยู่แถวนี้แต่ก็ยังไร้คนรู้จักเธออยู่ดีสุดทางความพยายามของทีมงานแล้วล่ะโจทย์นี้จำใจต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วถอยกลับมาตั้งหลักนะครับ การเริ่มต้นอีกครั้งกับเบาะแสใหม่จะนำพาเราไปเจอบทสรุปได้หรือไม่ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะขอไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า